โอเคไปกัน พี่คะมันขึ้นยังไงอะคะ ขยับมาให้หนูจับตรงไหนอะคะ โอ้ นี่ใช่ไหม ก็มาดิครับโอ้ เห็นข้างล่างนั่นไหม โอ้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ เห็นวิวข้างหลังด้วยนะ จิ๊บจิ๊บ อุ้ย ข้างล่างที่ไหนได้มีปลาโลมาอยู่โอ้โหเราไม่ต้องจับก็ได้แล้วเนี่ย โอ้ยมันมันบินอ่ะ เอ๊ บินไปจ้า ตรงไหนถึงจะไม่ยอมนี่ไง อุ้ยอุ้ยเราจะปล่อยเท้านะคะ อุ้ยแบบฟินมากฟินเวอร์ ฟินเวอร์เวอร์เลยอ่ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ได้ แต่ก็ฝนตกมากเลยอ่ะ เพื่อ นี่เห็นวิวไหมดูดิ หนุกมาก ตอนแรกอะหนูว่ามันจะเสียวใช่ไหมแต่มันไม่ค่อยเสียวนะคะแล้วดูพระอาทิตย์เห็นตรงนั้นไหมมันคือพระอาทิตย์ นี่แล้วนั่นคือเกาะของเราเกาะอยู่นู่น เราอยู่ตรงกลางเกาะเลยนะคะ ฟินมากสบายมาก เย้ มันเราจะตกอยู่ตลอดเวลาเลยดูดินอนเลยจ้า นอนด้วยความสบายเพราะตรงนี้มันอยู่มันเมื่อยเมื่อย เมื่อยตูด เริ่มเมื่อยละ มันเริ่มเก่งๆละ จะตกแล้ว เกือบตกแล้ว โอ้ เมื่อกี้พี่เขาแกล้งอ่ะพี่เขาจะทำเราตกแล้วค่ะทุกคน ไม่อยากลงไปข้างล่างเลยอ่ะ เอ๊ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อีกแล้ว อาเดียว อะไรนะคะ เราไม่ได้ยินอะไรเลย ทุกคนอย่านอน ต้องไปข้างหน้าเนี่ยดีแล้ว โอ้ยอ่ะพี่ก็ไปแล้ว ลงแล้ว วิมันสบายมากค่ะทุกคนแต่มันปวดตรงขา เราค่อยไปบอกแม่ละกันนะ อ่า โอ้ยอ่ะ มองว่า โอ้ อา เฮ้ยมันมันหนุกมากไม่กลัวเลยแต่ตอนพี่เขาแกล้งอ่ะมันน่ากลัว คนต่อไปมาเลยครับ
แม่เหรอ แม่ไปก่อนนะ
คือวิวสวยมาก อ่ะน้องวันน้องวันหนูดูวิวอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะ
มาถ่ายหน้าพี่ก็ได้ ฟิวข้างนี้ เอ้ยข้าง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 นี้ข้างนี้
พี่ว่าอย่าพี่ถ่ายดีกว่ามามา ของขวัญ นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นเรือคายักเนาะอยากให้พี่ฟิล์มพา
มาเดี๋ยวพี่พายเองก็ได้เออ
ฮึบเลยฮึบ
โอ้ฟิวไปเอาปลาตรงนู้นนะ
ฮึบเลย แล้วดูดิดูดูใต้นี้นะ
มันไม่เห็นนะดิต้องไปไกลๆก่อน
ฮึบเลยฮึบ ฮึบเลยฮึบฮึบเลยฮึบ ดูดีดูน้ำดูใสมากตรงนี้มีโขดหินนะ ย้ายฟิล์มแบกคนสองคนไป ของขวัญบ๊ายบายนะคะอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ของขวัญเห็นปลาป่ะตรงนู้นอ่ะ
นี่แบบอุ้ยหอยเม่นเอาขวัญดูหอยเม่นตรงนี้ โอ้ อย่าเอียงเยอะนะเดี๋ยวตกลงไปเจอหอยเม่นนะ นี่นะคะแล้วดูวิวข้างหลัง มันก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหร้อนมาก ไอฟิล์มถือมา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 พี่ฟิล์มถือก่อน
เร็วของขวัญ แป๊บนึง เราจะถ่ายรูปแป๊บนึง
ไอฟิล์มถืออย่าหนูทำเองพี่ฟิล์มไม่ทันใจ
ใช้แรงงานเด็กก่อนนะคะ ไปเลยไปเลยทุกคน
ไม่ได้ใจอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาหมุนในวงกลมนะ ถ้าจับก็ผิดแล้วอยู่ ว้าว
ลองหัวนะของขวัญนี่ทำไมมันเอียงตลอดเลยอ่ะ
ไม่มันไอ้นี่ไงมันพายคนเดียวไง เปรี้ยวเอียงนู่นเอียงนู่น พี่ว่าอีกไม่นานพี่อาจจะได้ให้อาหารปลา
ก้มลงเลย เอาดึง อะไรนะคะ พี่เขาพูดอะไรอะแม่ เมื่อกี้ได้ยินอะไรอีกห้านาทีนะคะ โอ้โห อีกสิบห้านาทีเขาจะขึ้นเรือแล้วเด้อ ฮะ เออ เราเข้า แป๊บนึง